สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็นแบบ skincare routine <laughs> คิดนานมาก สิ่งแรกเลยทุกๆวันน่ะ แก้มหลังล้างหน้านะ แก้มจะใช้น้ำเกลือตัวเนี้ย เช็ดแทนโทนเนอร์ ทุกทุกวันเลย ก็จะเช็ดหลังล้างหน้าทุกวันเลยค่ะ เสร็จแล้วแก้มก็จะมาใช้เป็นเอ่อ White and Glow Final Sleeping Mask นะคะ อันนี้ซื้อมาจากวัตสันช่วงลดราคาน่าจะประมาณ สี่สิบ กว่าบาท ตามจริงคลิปเนี้ย สปอนเซอร์เข้าได้นะไม่ว่าเลยนี่ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ อะไรก็ได้ อยากลองมีอ่ะ อยากมีแบบ อยากลองมี feel แบบ อุ๊ย สปอนเซอร์จ้างเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงให้ทั่ว เยอะๆไปเลย Sleeping Mask ตัวเนี้ยค่ะ มันจะซึมยากนิดนึง เอ๊ะจริงๆอ่ะ เอ่อ ไอ้พวก skincare ก่อนนอนนะคะ จะไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะ เพราะว่าไม่รู้จะใช้อะไร แล้วก็แต่ละตัวมันงบแพงมาก ละกำลังไม่ถึง ทีนี้หน้าเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ อย่าไปเธอเธอเผลอทาปากนะ ขม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น นี่ Sleeping Mask ของ Garnier White Compact Vitamin C Sleeping Mask สูตรกลางคืน เพื่อผิวนุ่มเด้งในหนึ่งคืน เคลมว่างั้นนะ ได้มาจากไม่ได้ซื้อหรอก เออ แบบมี มีพี่ให้มาใช้ เพราะว่าสั่งมาเยอะเกิน มั้ง ทีนี้เราก็จะโบกเข้าไปเลยค่ะ ไอ้ ไอ้ Sleeping Mask ตัวเนี้ย เนื้อครีมมันเหมือนแบบ เหมือน tone up กันแดดอะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทานอนเนาะ เราไม่ได้ไปให้ใครเห็นอะ มันก็จะซึมยากอะ ยากมาก นี่ก็จะเป็น complete กับ skincare หน้าไปแล้วนะคะ ก็เสร็จไปกับการลง skincare ที่หน้า ต่อไปจะลง skincare ที่ผมและคิ้วค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า เออ ผมเราเนี่ยค่อนข้างจะไปไกลแล้ว และคิ้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีอ่ะ เห็นปะ ตัวนี้ ทำยังไง เออ เป็นตัวนี้ ไม่รู้ว่าใช้ดีไหมอ่ะ แต่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นอ่ะ แก้มก็จะมาลงอ่ะ นี่ วาสลีน ลงให้ทั่วคิ้ว เนี่ย ทาไปเลย ตรงไหนที่จะเอาเซรั่มทาลงอะค่ะ ทาวาสลีนลงไป นี่ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ drop ลงไปอีก drop ลงไป คิ้ว เพราะว่าถ้าบีบเยอะอะ มันเหี่ยเข้าตาค่ะ ผมแล้วหน้าแล้วคิ้วแล้ว ขนตาก็ต้องใช้นะทุกคน ขนตาไม่ค่อยมี แต่เทคนิคการใช้ของแก้มเนี่ย ก็จะเอาเป็น spoolie อย่างเงี้ยมา แล้วก็จะใช้เซรั่มนิดเดียวอะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆแบบหวีขนตา และนี่ก็จะเป็น skincare routine ของเราในทุกๆวันนะคะ แก้มก็จะทำแบบนี้ทุกวันเลย ของก็ไม่ได้มีเยอะนะ แต่แค่อยากเอามาให้คนอื่นได้ดูว่า เออทำอะไรบ้าง อยากเป็นแหละ beauty blogger นะ แต่ เออ มันก็ทำได้แค่นี้แหละ ผู้ติดตามก็มีเท่านั้น แต่ก็จะพยายามนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งห้าสิบแปด แล้ว ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลย skincare routine เนาะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าแก้มจะทำคอนเทนต์เล่นเกม หรือจะเป็นคอนเทนต์ร้องเพลง คอนเทนต์แต่งหน้า คอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย อยากให้ทุกคนช่วยดันฟีดมันขึ้นหน่อย เพราะว่าตั้งใจจริงๆ ความตั้งใจของแก้มจริงๆ คืออยากเป็น อินฟลูเอนเซอร์นั่นแหละ อืม ยังไงก็ฝากทุกคนที่เห็นคลิปนี้เข้ามากดติดตามกดคอมเมนต์พูดคุย หรือว่าจะกดลงบันทึกคลิปเอาไว้ก็ได้นะคะ จะมีทั้งใน Facebook TikTok และก็ YouTube เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย